สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากินข้าวเปล่าค่ะ <laughs> ล้อเล่น วันนี้นะคะจะมากินข้าวกับนี่เลย ซุปแตงแล้วก็ใส่ชูรสนะคะ ยอดผักชายาหรือว่าผักชูรสนะคะ ช่วงนี้กินบ่อยเพราะว่ายอดอ่อนเต็มหน้าบ้านเลยทุกคนเอ้ยกินไม่ทันเลยอะ <laughs> จริงๆเยอะมาก แล้วก็น้ำพริกนะคะ น้ำพริกมะนาวนี่เลย แล้วก็มีหน่อไม้ ส่งตรงมาจากต่างจังหวัดนะคะ จากบ้านค่ะ แล้วก็ลูกเนียงดองดองเองนะคะ แล้วก็ชะอมสดอยากกินมานานละ อยากกินมานานแล้วเพราะปกติทำแต่ซุปกินใช่ไหมอยากกินแบบสดๆค่ะ แล้วก็มีผัดเห็ดหอมใส่กระเฉดชะลูดหน่อยลอยน้ำค่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะคะ มีหลายอย่างนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์นะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะขยำข้าวกันค่ะ น้ำพริกมะนาวใส่ไปเลย เผ็ดๆค่ะ หมด หมดถ้วยอะ ขยำให้มัน คลุกเคล้ากับอันนี้ค่ะ น้ำลายไหลมากตอนเนี้ย แล้วก็ นี่เลย ชะอมค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ไม่รู้อ่อนหรือเปล่านะ ลูกเนียงดองชะอมกับลูกเนียงดองมาเจอกันก็ เหม็นคูณสองค่ะ นี่ ใครบอกยังเห็นมิ้นกินข้าวกับกะละมัง กินให้ดูแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่ ใช้ช้อนนี่แหละ นี่แหละใส่ด้วยกัน ไม่มีเนื้อสัตว์เลยทุกคนกินเจ ไม่ได้ตั้งใจจะกินนะเป็นคนที่ชอบกินอาหารที่ไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์อยู่แล้วเนาะ ถ้าใครที่สังเกตมิ้นเวลากินอาจจะรู้อยู่แล้ว น่ากินมากทุกคนดิ ชอบเมนูแบบนี้มากลูกเนียงดองค่ะ ขึ้นสวรรค์ชั้นเก้า หน่อไม้อ่อน อันนี้ตัดมาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆนะคะชะอม เก็บมาจากสวนนะคะ เอาหมูมาแลกก็ไม่เอานะคะ ยอดชูรส หวานอร่อย ชะอมอ่อนมากทุกคน อ่อนสุดๆทุกคนเอ้ย ปรุงนะคะ บางคนบอกว่าต้มผักเฉยๆเหรอ ไม่ ต้องปรุงค่ะ ซุปนี้ไม่มีใครกินต่อนะ มิ้นกินคนเดียวนะ บางคนจะถามว่า โอ๊ย ทำไมซดแบบ น่าเกลียด กินคนเดียวจ้ะ เวลาทำกับข้าวไม่ได้ทำแบบอันนี้นะ ตักแยกไว้ให้คนอื่นค่ะ เวลาทำมาแบบทำให้ให้กับคนในครอบครัว ทำหม้อใหญ่แล้วก็แยกถ้วยค่ะ ชะอมอร่อยมาก ถ้าใครติดตามช่องกินตามใจมิ้นในเพจนะคะ จะรู้ว่า มิ้นอาจจะชอบเอาซุปแบบมากินเล่นค่ะ เพราะว่ามิ้นกินข้าวแค่วันละหนึ่งมื้อ แต่ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ นะ คือข้าวอ่ะมิ้นกินแค่วันละหนึ่งมื้อ บางคนบอกว่ากินวันละหนึ่งมื้อ หมายถึงข้าวเฉยๆหมายถึงอย่างอื่นมิ้นก็กิน ที่ไม่ใช่ข้าวอ่ะ หน่อไม้แบบ เดี๋ยวต้องทำขนมปัง ทาไอเนี้ย ทาเนยไปให้เด็กๆหลังเลิกเรียนเขาชอบหิวข้าว บอกว่า ทุกวันอย่างเงี้ย ที่โรงเรียนกับข้าวไม่อร่อย ก็เลยเดี๋ยว ทำอาหารไปให้เขา เห็ดหอมอร่อย ชอบมาก หรือว่ามีผัดน้ำมันงาไม่รู้นะ ผัดผักมินอาจจะรสชาติอร่อยอร่อยกว่าปกติอ่ะ มันหอมงาค่ะ วันนี้มินกินข้าวสายมากเลยอะเกือบบ่ายสามแล้ว มื้อแรกของมิน เมื่อเช้ามินกินอันนี้แบบ บางทีตอนเช้ามินไม่ได้กินข้าวนะมินจะกินแบบไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย ไข่ลวกไข่ลวกเหยาะซอสแม็กกี้พริกไทย กิน แล้วก็ เห็นไหมในเมนูมินไม่ต้องมีกับข้าวไม่ต้องมีพวกไข่ก็ได้เพราะว่าเรากินไข่มาตอนเช้าแล้วไง แล้วก็อะไรอะ เมื่อเช้ามินทำคลิปอันนี้ เต้าหู้โมคิค่ะ อืม น่าอร่อยเลยจริงๆทำกับข้าวอะไรไม่รู้ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> แบบกินนี่แทบจะไม่เหลือสักเม็ดอะไรประมาณนี้โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ